ให้ยุติลงได้โดยเร็ว โดยห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักร ออกนอกเคหสถานมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช ขนส่งพัสดุภัณฑ์เป็นต้น กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีจึงได้กำหนดปล่อยแถวระดมในวันศุกร์ตำรวจทางหลวง ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ขนส่งจังหวัด ฝ่ายปกครอง ฝ่ายทหาร 2548 ณ บัดนี้ครับ
ตามด้วยสภ.บ้านคาครับสภ.หาดใหญ่ครับ ตามด้วย ผู้ตำรวจจังหวัด ด้านซ้ายทุกคันนะครับเปิดดูด้านซ้ายนะครับเปิดไฟหน้ารถด้วยนะครับเปิดไฟหน้ารถนะครับ ชุด ประชา
ดูว่าอะไรที่มันไม่ตรงกับของ ที่สช.กำหนดไปปรับเช่นเซเว่นเราปิด5 ทุ่มอย่างนี้ใช่ไหมปรับมัน
ต้องลดมา4 ทุ่ม
ให้มันตรงกับส่งของ นะขับแท็กซี่ขับอะไรที่เข้าข่ายเนี่ย ไม่ได้เป็นโรงงานที่จะออกหนังสือรับรองให้กับบุคลากรนะท่านที่จะต้องออกนะครับไปจากไหนจะไปไหนช่วงกี่โมงอย่างไรก็ระบุให้ชัดเจนแล้วก็ตรวจสอบคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนก็เป็นหลักฐานที่ใช้ยืนยันได้นะครับผมก็เกรงว่าเว้นมันจะต้องเป็นสาขาที่กำหนดไว้ก็เช่นแพทย์ในผู้รับขายส่งหนังสือพิมพ์ส่งเวชภัณฑ์ผู้ทำทุกส่งน้ำมันที่มันออกมั่วเหลือเกินอบตนี่เทศบาลนี้หรืออำเภอนี้ทำไมออกมาเป็นตันๆเลยอะไรเงี้ยมันผิดสังเกตก็ช่วยแจ้งผ่านผู้การก็ได้
ส่ง น้ำมัน
มีแบบฟอร์มนะอยู่ที่อำเภอไปเอา
มีอยู่ 4-5 ประเภทกับความจำเป็น อยากให้แต่ละโรงพักไปทำสมุด มาข้อสุดท้ายยังไงเดี๋ยวเขาให้รายงานแน่นอน นะครับว่าตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 5ของแต่ละวัน นะครับไอ้นี้ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก นะครับต้องดูเจตนาเขาเป็นหลักเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่า เจอคนกำลังขับรถกลับบ้านมา 4 ทุ่มครึ่งกูจะกินเหล้าอยู่ข้างทาง นะครับไม่ยอมไปนั่งอยู่ป้ายรถเมล์ไอ้แบบนี้ดำเนินคดีได้เลยพวกนี้แสดงว่าเจตนาและฝ่าฝืนอำนาจรัฐไปแล้วผมไม่ทราบว่าทีนี้บริหารจัดการยังไง นะครับถ้าหมุนไปอยู่ ไปด่านถ้ามีกำลังพอเช่นหมุนไปรู้ว่าเขาไปเข้าด่านแล้วก็ไปติดเชื้อจากใครมาบ้างแต่อาการยังไม่ออกวันนี้ไปอยู่ด่านพรุ่งนี้เข้าที่ทำงาน เชื้อโรคก็ไปติดแล้ว นะครับออกไปแพร่เชื้อข้างนอกนะครับไอ้นี้ฝากดูนิดนึงที่สำคัญเราต้องดูแลสุขภาพนะครับ ผมไม่กลัวไหมผมก็กลัวไปตรวจทุกที่ผมก็กลัวไม่กลัวแต่ผมก็ต้องไปตรวจท่านผู้การก็ต้องไปตรวจรองผู้การก็ต้องไปตรวจ น้ำมูกไหลไหมมึงมีอะไรไหม ปิดเลย กลับไปพักเลย นะครับและเมนสำคัญพวกเราเวลาไปตรวจ ขณะพอผมไปตรวจเสร็จ ไปตรวจกลับมาบ้านผมต้องรีบ
ได้ให้ทุก สถานีตำรวจภูธรนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันทั่วประเทศในการที่ออกตรวจตรานะครับหลังจากข้อกำหนด ฉบับที่ 2 ได้ประกาศใช้นะครับที่ออกตามความในพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่วันนี้เป็นคืนแรกที่กำหนดเคอร์ฟิวหรือมาตรการห้ามออกนอกเคหสถาน ตั้งแต่หลัง 4 ทุ่มไปจนถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการสนธิกำลังหลายฝ่ายด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะเน้นการแจ้งเตือนแนะนำตักเตือนประชาสัมพันธ์ก่อนเนื่องจากเป็นคืนแรกอาจจะมีพี่น้องประชาชนบางส่วนไม่เข้าใจนะครับแต่ในคืนต่อๆไปเราก็จะเป็นมาตรการที่เข้มงวดขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็วันนี้เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้รับผิดชอบด้านความมั่นคงคือท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้ออกคำสั่งนะครับให้ห้ามชุมนุมห้ามมั่วสุมหรือห้ามกระทำกิจกรรมใดๆที่เป็นลักษณะที่จะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องแจ้งเตือนเลยถือโอกาสนี้จะไปนัดรวมตัวกันดื่มสุรายาเมาจับกลุ่มคุยกันเป็นหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะขัดคำสั่งฉบับนี้นะฮะก็จะมีโทษจำคุกและก็ปรับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพี่น้องประชาชน ผู้ประกอบการทั้งที่เป็นห้างร้านโรงงานหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่เข้าข่ายลักษณะอาชีพในสาขาที่ข้อกำหนดยกเว้นให้ผ่อนผันให้ทำงานในช่วงประกาศเคอร์ฟิวได้เช่นแพทย์พยาบาลผู้ทำงานเป็นกะผู้ทำหน้าที่บริการรับส่งขนส่งผู้โดยสารต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะส่งไปรษณีย์ส่งหนังสือพิมพ์ส่งเวชภัณฑ์เหล่านี้นะ ก็ ให้เจ้าของสถานประกอบการออกหนังสือรับรองว่าบุคลากรของตนเองเนี่ยชื่ออะไรตำแหน่งอะไรสังกัดอะไรต้องการที่จะออกนอกเคหสถานในยามวิกาลเนี่ยในช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยจากไหนไปไหนระบุรายละเอียดให้ชัดเจนชื่อสกุลต้องตรงกันกับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ออกนอกเคหสถานเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกตรวจก็จะต้องแสดงหลักฐานให้ถูกต้องตรงกันในกรณีที่ท่านผู้ประกอบการ ไม่สามารถที่จะออกหนังสือได้อาจจะทำไม่เป็นไม่เข้าใจหรือมีเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระอย่างนี้เป็นต้นนะขับรถ บรรทุก สินค้าบรรทุกยาบรรทุกหนังสือพิมพ์เป็นคันเดียวนะ ไม่มีนายจ้างที่จะออกหนังสือรับรองให้เนี่ยเราก็ได้อุดช่องว่างนะจังหวัดราชบุรีได้แจ้งไปยังท่านนายอำเภอทุกอำเภอแล้วก็ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยให้สามารถออกหนังสือรับรองให้ได้โดยให้มีการสอบปากคำ ผู้ที่ไปยื่นขอ ว่ามีเหตุผลก่อนจะเป็นเข้าข่ายที่จะรับยกเว้นตามข้อกำหนดหรือไม่ถ้าเข้าข่ายเห็นสมควรก็ให้ท่านนายอำเภอหรือผู้บริหารท้องถิ่นนั้นๆออกหนังสือรับรองประกอบกันไปกับผู้ที่จะขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก็ต้องพกพาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับติดตัวไว้ด้วยเจ้าที่จะเรียกตรวจสอบ2เอกสารหลักฐานเหล่านี้นะครับก็ขอถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันฮะ